ก็โรงนี้
อันนี้ อี พีสองอี
เดี๋ยวไปปิดอันนู้นก่อน
พี สอง อี พี สองอ่ะ
โรงเรือนนี้ก็เอ่อก็คือเหมือนแบบอันนี้เป็นโรงเรือนที่แบบอยากได้เอง ก็เลยเหมือนออกแบบเอง ไซส์มันจะประมาณห้าคูณห้าโรงเรือนนี้จะเป็นโรงเรือนแบบโครงสร้างเหล็ก แล้วก็มุ้งลวดก็ยังคงเป็นมุ้งลวดเดิมครับ ใช้มุ้งลวดสามสองตากันแมลง แต่ว่าก็ซื้อแบบเป็นม้วนมา แล้วก็ให้ช่างอลูมิเนียมอ่ะเขาออกแบบเป็นเฟรมแบบอลูมิเนียม เพื่อที่ยึดติดกับเฟรมเหล็ก มันก็แข็งแรงหน่อย แล้วก็ก็เรียบร้อย แล้วก็ข้างล่างก็ก่ออิฐบล็อก แล้วก็ฉาบเรียบเพื่อกันความชื้น เหมือนช่วยรักษาความชื้นในโรงเรือนอะไรเงี้ย โรงเรือนนี้จะมีเดินระบบน้ำไว้เป็นท่อและเป็น พี วี ซี เพื่อความสะดวกในการรดน้ำ แล้วก็มีอันนี้ป้าย <laughs> ก็ซื้อไม้มะค่ามาแล้วก็เอามาทำทำสีหน่อยก็กันแดดได้ดี เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในครับ เดี๋ยวเข้ามา โรงเรือนนี้จะมีน้ำตกเพิ่ม แล้วก็ อันนี้จะเป็นโซนที่ลองทดลองเป็นกระบะ ก็ใช้อิฐภูเขาไฟร้อยกระบะนี้ ก่อขึ้นมาใช้อิฐสามก้อน อิฐบล็อกสามก้อนก็ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเซน แล้วไม้ก็โอเคนะ ก็ไม้ก็โตกันดี ก็จะมีซื้อผนังผ้าเฟล ผนังผ้าเฟลก็จะแบบสั่งจาก Shopee ก็ได้ เมตรหนึ่งประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบมั้ง แล้วก็ขึงยิงยิงเป็นสกรูเกลียวปล่อยยึดกับไอตัวเหล็กกล่องได้เลย ก็สำหรับคนที่อยากได้ให้ไม้มันไต่แบบสวยๆเนี่ย ก็มันก็จะเกาะแน่นดี แล้วก็ระบบน้ำกับไฟก็คือโรงนี้ก็จะมีไฟก็ แอล อี ดี for Aquarium อีก ก็จะเป็นไฟ ยู วี เหมือนเดิม ก็จะมีตำแหน่งไฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุด ก็คือวางตามตำแหน่งชั้นวางเลย แล้วก็คำนวณระยะองศาของแสง แล้วก็มีไฟสีหน่อย ช่วยเสริมแบบไม้พวกสีสีอะไรเงี้ย ตัวนี้จะมีชั้นวาง ชั้นวางจะใช้อิฐอิฐมอนก่อ แล้วก็ฉาบ แล้วผมใช้ไอ้แผ่นคอนกรีตสำเร็จรูป แผ่นพื้นที่เราเรียกกันอ่ะ ก็วางเลย แล้วก็จะเป็นกระบะกับลงทรายหยาบทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเย็นสบาย แล้วก็พื้นเนี่ย พื้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้น คือข้างล่างพื้นเนี่ยจะเป็นทรายเลย ผมก็จะลงทรายหยาบเข้าไป แล้วก็ลงด้วยหินหินกรวดแม่น้ำอีกที มันก็จะเย็นตลอด ตอนนี้อ่าห้าโมง